เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เฮียมันพูดอาหารถูก
ฆ่าด้วย
โอเคพี่ยิงมันทิ้งแล้ว
เยี่ยมเอาของข้าคืนมา
พี่แม่ง ได้
ซอมบี้มาลืบเลย
TPA ใช่ไหม แม่งเลวอ่ะ
อะไรวะโผล่มายิงกันเลย
มัน
เออ
คือมันก็ยิงเราตายตะเกีย
เลวที่หาย
ผมก็บอกนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนไทยหรือคนอะไรวะ
แม่งเลวอ่ะ
เจ
เออผมก็ว่าเห็นใครมันอยู่ตรงถนนวะ
อไทตี้นี่ฆ่าทิ้งเลย
แม่งไม่มีกระเป๋า
เจอ
ชีวิต
เลยเว้ย
ไทตี้นี่ฆ่าทิ้งเลย
แม่งคือการฆ่ากันใช่ไหม
นึกว่า พ่อมด
ฝรั่งหรือเปล่า
วิวัฒน์รับหน่อย
เฮ้ยใครตัวสีดำๆมาแล้ว
เออ
วิวัฒน์รับผมหน่อย
ไม่รู้เว้ยกูยิงทิ้งอย่างเดียวจังหวะนี้
อ้าว แล้วผมล่ะ
ใครอ่ะ ตะกี้ใครอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ผม
โอเคอ่ะเดี๋ยว accept
เออ
แล้วผมล่ะ
แป๊บ
พี่ขับเราเยอะจริงๆเนาะเออ
แฟนคลับที่วัด
<laughs>
เออก็ดีก็
ให้
กองทัพ
ดีมาเป็น
แฟนคลับได้
วิวัฒน์
กองทัพให้เรา
อย่างไรไม่เป็นผู้ชายเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพอโทรมา
อ่านว่าอะไรวะเนี่ยพริกพันเหรอ
ครับ
ให้แฟนคลับได้อย่างไร
ว่าเล่นเกมกับพี่เขาอยู่
พริกพัน55เหรอเนี่ย
วิวัฒน์ผมได้เจอฝาแฝดที่ห่างหายกันไปนาน
ฝนเหรอไม่ตกนะ
ดู
อืมครับ เอาเปล่าเอาเปล่าเพราะว่ามันฆ่าเพื่อนพี่ไว้หลายคนอยู่
แต่ครับ
<laughs> ดี
แล้วแต่เลยครับมีคนบอกว่าดีมีคนบอกว่าดี
เราก็โดนฆ่าเนี่ย
มันเขียนไงว่าเซนิตี้อย่างนี้เหรอ
ไม่เลิกเรียนก่อนแล้วก็เริ่มเรียน
ชื่อมันพิมพ์เนี่ยครับเซนิตี้ตามตัว
S SENITY
โอเคมัน
มัน
เดี๋ยว
จะมาไหม
ฆ่าเราไปเยอะเนี่ย
สิวะ
มันจะมาไหม
ได้
To me พีท
เมื่อท้องฟ้าไปเลยแปรปรวนทันใด
เตรียมตาย
ครับ
มังกรเปลี่ยนป่าสว่างไสวอันตรายไปทุกที่
มันไม่มาแฮะ
ตายแน่ You accept มันบอกงั้น
มาอ่ะจัดให้งั้นมา เดี๋ยวเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัว
โอเค
พ่อ
เอ้าไม่ทำไมไม่ accept วะ
ไหนไหน
E P A A C C E P T
บวกแม่งเลย
อิสราเอล
เวียนกรรม อุ้ยรู้สึกผิดอะ
เออรู้สึกผิดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่รับด้วยรับด้วย เออ เออ ของหาย
I'm so sorry เอาไปไหนแล้ววะ
แม่ง
อ้าวยังอยู่นี่หว่า เมื่อกี้พ่อชวนคุยตั้งนาน
เจนนิตี้โดนเราฆ่าเว้ยโกโก้
เฮ้ยอันนั้นใครอ่ะใครอ่ะ
เอ้ยนน
เฮ้ยพี่ไอคนนั้นปะไอคนที่มันเสื้อดำๆปะ ที่มันขึ้นมายิงลูกซองใส่เราอะ
อันนี้ใครวะ
เออนั่นแหละเมื่อกี้ซีวัตเรียกมาแล้วก็ลุมประชาทันมัน โคตรสะใจอ่ะ มันบอกว่าจอยทีม
เอาก็มัน จอยทีมเอาอยากจอยทีมด้วย
มันฆ่าเราก่อน
ไม่เอาเว้ย นบ
มันฆ่าเราก่อนอ่ะไม่เอาเว้ย
เออ
นบ
เราจะเป็น ทีมที่ดีนะฮะ
ใครฆ่าเราก่อนเราไม่รับเว้ย
อืม
<laughs> รู้สึกผิดอะโด
เฮ้ยเซิร์ฟนี้เขาบอกว่าเขาต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนะต้อง ไม่งั้น <laughs> เขาบอกแล้วก็เป็นแบบ be polite เฮ้ยพี่ปืนผมหาย
เซนิตี้มันเริ่มหาพวกแล้วระวังตัวไว้ด้วย
โอเคแล้วเราจะ
พิษ
โอเคเดี๋ยวเราไปล้างแค้นกันใครก็ไม่รู้
ผมเป็นพิษสองให้
แค่สองสามคนทำไมฆ่าเราตายห่าหมดแก๊งเนี่ย <laughs> หรือว่าพวกเรากากวะ
เออ S4 สักอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไป ลุมประชาตีนมันให้ได้
โอเคตอนนี้ก็จะเริ่มเช้าแล้วน่าจะมองเห็นอะไรง่ายขึ้นป่ะ
จำชื่อมันไว้ จำ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมาแล้วเว้ย
เนี่ยไอ้โฟมันยิงอ่ะ
เอ้ยอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ยมีคนออกตาย
เออ อยู่บนเขา
เปิดฉากว่าสัตว์
โอ้
มันเปิดฉากไอ้เนี่ย มันโกง report
เวนนะครับรู้สึกว่า
ทำอะไรมันไม่ได้อะ
อุตส่าห์หนีมา Unturned แล้วยังเจอเกรียนอีกยังเจอโปรอีก
เกรียนต่างชาติด้วยนะ report เลย report
IS4 อ่ะ เราจะไปฆ่ามัน
ไปกันเลยด้วยจำนวนคนแค่นี้
มัน
เดี๋ยวเรา
ต้องเอามัน
เกิดอะไร
จะแยก
ไปให้ได้
ขึ้นมันคนเดียวทำไมมันฆ่าเราหมดสี่ห้าคนเนี่ยมันไม่ใช่นะเนี่ย
ทางกันไหม
มันโปไงมันโปทะลุเมื่อกี้
มันโกงไง
กูยังบอกอยู่เลย
สองคนแล้วนะพี่ มาเดี๋ยวเราจะแยกทางกันนะ
ไอ้ S4 มันโป
แยกทางกันไป
นี่ไงตรงเนี้ยมันยิงทะลุมาจากกำแพงตรงเนี้ยจำได้
นู่นอีกฝั่ง
เออใช่ใช่ใช่ตรงเนี้
มันแม่นขนาดนั้นน่ะ
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
ยแหละตรงเนี้ย
โป
เดี๋ยวผมควรจะออกไปสู้กับมัน ผมจะฆ่ามันเพราะผมมีลูกซอง
เดี๋ยวแม่งใช้โปรทะลุจบเลย
เดี๋ยวไม่ฟังนะ
ไปคามิคาเซ่ได้ไงเนี่ย
ออกมายังออกมายัง
ไม่เห็นยังไม่เห็นใคร
เดี๋ยวทุกคนช่วยจัดการไปก่อน
เตีย
โอ้ย
เฮ้ยพี่มันยิงปืนได้ปะ
โอ้ยโอ้ยชน โอ้ยรถทะลุ
ไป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 
โอ้ยเดี๋ยวซอมบี้มานะ
ขึ้นเขาทีนะแป๊บ
นอกจากซอมบี้แล้วกูว่ายังเรียกคนมาอีกนะแบบนี้
เดี๋ยวขึ้นเขาทีนะ
โอ้ยขึ้นเขาโอ้ยชนใครเฮ้ย
ไปวะ
ใครโดนชน
ต้องเกิดต้องตายเลย
เอาเหรอ
เอ้า
เอ้า
เอา
อ้าว
เซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟดับ
โอ
มาเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
้
แม่งอย่างจี้เลย
เวรกรรม
เดี๋ยวไปเปิดแอร์แป๊บรอ
นะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะอัดเสร็จไหมนะครับ
จับรัวๆเลย
ขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง
เมืองนะ
อ่า
Enemy spotted
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะไปสำรวจให้
เอ้ยอย่าบีบแตะสิ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วยิง
นั่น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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวผมขับวนมาอีกที
เฮ้ยพี่เห็นแล้ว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 
เป็นบล็อกโจรเลย
ใครจะลงก็ลงนะแล้วแต่ผมจะขับวนเนี่ยแหละ
โอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เดี๋ยววนด้วยเดี๋ยวยิงรอบทาง ไหนไหนไหน หาเป้าหมายไม่เจอ
เดี๋ยวมีใครลงไหม
มันใส่กระเป๋าสีเขียวๆ
หลังรถมันเล็งลำบาก
อยู่บนชั้นสอง
อยู่บนตึกเปล่า
อืม
นั่นไงก็เห็นแล้ว
ชั้นสองชั้นสอง
เห็นแล้วเห็นแล้วอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป
เห็นชั้นสอง
เห็นไรละเห็นไรละ
ผมจะอ้อมไป
วนวนวน วนวนล่อเป้าไว้ให้คนค่อยๆซุ่มไปยิง
ยิง
อุ้ยมีโดน
โอ้ไม่โดน
เออ
ทำไมรู้สึกว่ายังมันจัง
บูอยู่เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ยรถกิ้ง
ขับต่อดิ
มันยิงซอมบี้
โอ้ยโดนบาดเจ็บแล้วบาดเจ็บแล้ว
เคพี่วิ่งไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วออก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 
เอ้ยไม่ทัน
รถระเบิด
คนเดียว
เค
เราไม่รีบบอกให้เร็วกว่านี้
ไม่มันอยู่เดียว เลยนั่น
โอเคพี่เก็บมันแล้ว
ตายเฮ้ย
เฮ้ยมันมีสองคนมันมีสองคน เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่โดนแล้วพี่โดนเก็บแล้วบัก S4 นี่แหละ
โอ้โหมันยังอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นนท์รักษาชีวิตไว้เราต้องไปอยู่ให้ซีวัต TPA มาหา
What the fuck was that?
เอาเข้าสู่ภาวะสงครามอีก
เก็บได้หนึ่งกระบอก
มันคงหนีไปละมั้ง
เออผมว่ามันหนีไปแล้วแหละ
พี่เห็นคนขี่รถดับเพลิงไปทางนู้นน่ะ
นั่นไงเอรวมบนอาทีม มันสร้างสงครามแล้วว่ะ
ไฟวาร์
มันรวมกองกำลังไปสู้กับทีมเราแล้วไอ้ไดมอนด์น่ะ เล่นเกมไปมาแม่งจะเริ่มกลายเป็นเกมหัวร้อนแล้วว่ะ
จนได้เนาะ
ไปเล่นดอทกันไหม
โอ้
ดอทแม่ง
แก้ความหัวร้อน
เฮ้ยคาตานะ
ไปเล่น เอ้ยไปดูโรซาริโอแวมไพร์เหอะเออ
เก็บ
ไปดูนั่นไปดูรถดับเพลิงว่าใครขี่
แกได้เยอะ อืมโอ้ตกใจหมดนึกว่าใคร ใครวะน่ะใส่เสื้อม่วง
พี่
เหรอ
โอ้ยโดนยิง
เฮ้ย
อ๋อ
เตรียมโดนยิง
ใครยิง
เซฟอยู่ไหน
โอ้ย
เซฟอยู่ไหน
ใครยิงวะ
อยู่บนบ้านสีขาวโดนยิง
เหี้ย
ใครยิงวะ
แม่งปาระเบิดด้วย
โอ้
เดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวผมจะปาสวนไป ไม่เห็นมีใครอุ้ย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  headshot โดน headshot
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยมันอยู่ไหนไม่รู้
แม่งปล่อยล่องหนเหรอวะ
พี่วิ่งมาข้างนอกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
โอ
มีคนยิงพี่มีคนยิงพี่
้ ตาย เฮ้ยพี่นัทเดี๋ยวผมไปหาพี่
ตายเหมือนกันตายเหมือนกัน
มีคนยิงพี่มีคนยิงพี่
มีใครอยู่ไหม
พี่อยู่
แฮก
มีคนชื่อว่าโลนอยู่ไหน
โลพิมพ์ว่าแฮก แฮกแล้วเครื่องหมาย
อะไรพี่วิ่งไปวิ่งมาหรือเปล่าหรือว่าพี่แฮก
โกคูรับหน่อยโก
ฮะ ไม่
รับหน่อย
เอือกเอือกเอือก
ไม่รู้ อ๋อ
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
อยู่โห เซียเทิลเลย
โอ้โห
ซอย
อ้าว
เฮ้ย
CX is hack
อ้าวเรากำลังสู้กับไอ้นั่นอยู่เหรอ
S C S4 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 เวรกรรมเอาเถอะเกมอื่นไหมพี่เบื่อเกียร์แล้ววะ
ไม่เราจะต้อง
เออก็ดีเหมือนกัน
เออเบื่อเกรียนหน่อยเล่น PVP ก็เจออย่างเงี้ย
เบื่อเกรียนเหมือนกัน เกรียนไม่พอแม่งโกงด้วย
เออเกรียนไม่พอ
โอ้
ไปเล่นดอทดีกว่า
โกงอีก
เดี๋ยวพี่ออกไปโหลดดอทแป๊บงั้น
ดอทไม่มีใครโกง
โอเคนนไปลองเล่นด้วยกันเบื่อเบื่อไปด้วยกัน